อันนี้คือหน้าตา อัปเดต เวอร์ชันล่าสุด ที่คล้ายๆ Sealion 7นะครับ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไป เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่ แท็บต่างๆก็จะเปลี่ยนไป จะเป็นรูปรถ เปลี่ยนไป กราฟก็จะ ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ GPACK ก็จะมีแอปประมาณนี้ แต่สามารถ ดูในขณะขับรถได้ แล้วก็เปิดแมปได้ ลองทดสอบใส่เกียร์ D
โปรดเข้าเกียร์ P
โอเค ใส่เกียร์ P ต่อไป Google Chrome แต่เวลาเราดู YouTube เราดูสามารถดูผ่านตัว YouTube Music แต่เนี่ย แอปยังไม่สามารถโหลดอะไรเพิ่มได้ ถ้าจะดู YouTube ต้องเข้า Google Chrome แล้วก็พิมพ์ว่า YouTube ครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบเปิดเพลง
ไฟงานเสีย ต้องไปเซ็นใหม่แล้วทำไงดีอะเปิดแบรนด์